มันแก้ไม่ได้จริง
หนูเคยเล่าเรื่องหนูไปดำน้ำแล้วปลาฉลามจะกินหนูปะ
เฮ้ย
ฮะ
ไอเจ
<laughs> ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้
ทำไมเป็นคนแบบนี้
ข้อดีเลยนะของเจอะ ที่เราแบบประทับใจคืออะไร
เป็นไงฮะ
คุณว่าผมเรียบร้อย
คุณจัดอะไรเยอะแยะผมเห็นเดี๋ยวผมเห็นคุณจัดแม่งจัดอยู่เนี่ย5
ผมเรียบร้อยพอยัง
นาทีแล้วแม่งเดินเข้าเดินออกถุงอะไรอันนี้ครับเนี่ย
เฮ้ย แขกรับเชิญเราวันนี้ด้วยคุณจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยได้ยังไง
ใครครับ ใครครับท่าน
คุณน่ะ
วันนี้ใครครับครับ
แต่คุณเรายังไม่ได้เปิดรายการเลยนะ
เอาลืมไปว่าโทษทีเรามีสโลแกนรายการนะครับ
อ๋อ โอเคครับ 5 4 3 2 สวัสดีครัับคุณกำ
สวัสดีคร บ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครั
บ
ับัคุณกำลังอยู่กับพวกเรานะครับในรายการชวน
บ
ชวนเธอเข้าบ้านครับ
เธอเข้าบ้าน
จริงๆมันก็โอ้โหดูจริงจังนะเราจะต้องเจอคนใหญ่คนโตแน่เลยวันนี้เชิญเลยดีกว่าไหมครับ
ฮะ ใช่
เชิญท่านประธานครับผมเชิญครับแขกรับเชิญ
ได้เลยฮะเชิญเลยครับ
君の虜になってしまえばきっと。
สวัสดีครับ
ไม่มีใครนัดหนูเลยอ่ะ
พี่สาบานเลยนะว่าแวบแรกที่พี่เห็นหนึ่งมาในชุดเนี้ยพี่ก็เข้าใจว่าน้องเอาชุดมาเปลี่ยน
ใช่
ต้องมีเตรียม
พี่คิดถึง
เดี๋ยวพอมีชุดมาเปลี่ยน
ต้องมีแน่ๆ
อย่างนั้นเหมือนกันพี่คิดอย่างนั้นเลย
จน วินาทีที่น้องติดไมค์นี่แหละพี่ถึงรู้ว่าอ๋อมันคือนี้
งั้นเราเบรกก่อนได้ไหม
ต้าเหนิงอะจริงๆพวกเราอะคุ้นเคยกัน
ครับ
ใช่สนิทสนิท
มากๆที่ผ่านมาเราจะรู้จักกับ ต้าเหนิงในมุมของแบบเป็นน้องนักแสดงที่เราเห็นมาแต่
อ่า
อืม
แบบหลายๆปีที่แล้วอะไรจนวันนี้อยู่ๆก็ตกใจเหมือนกันที่อยู่ๆน้องกลายเป็นท่านประธานไปแล้วอะไรคือจุดแบบการมาเป็นแบบนี้ได้อะไรอย่างนี้
อืม
จริงๆเหมือนว่าพอทำงานมาสักพักหนึ่งอะค่ะเหมือนคุยกับเจว่าเฮ้ยเรารู้แล้วว่าแบบเราอยากทำอะไรเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร
อืม
อืม
แล้วก็มันอาจจะถึงจุดที่เหมือนเราต้องออกมาทำอะไรด้วยตัวของตัวเองที่มันเป็นแบบที่เป็นเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่ทำบริษัทเนี่ยคุยกับเจว่าแบบเขาว่าศิลปินนะไม่อยากให้มันเป็นแค่การแสดงหรือว่าร้องเพลงอะไร
อืม
อ่า
อย่างหนึ่งเพราะศิลปินมันมีมากกว่านั้นอะ
อืม
อยากให้มันไม่มีขอบเขตไปเลยค่ะเพราะว่าหนู
อืม
โอเค
รู้สึกว่าแบบศิลปะที่เราทำอะ
อืม
มันไม่มี boundary อะมันคือแบบ
มันเป็น
วันหนึ่งเราศิลปินคนนึงอาจจะทำได้มากกว่าการแสดงร้องเพลง
อืม
อืม
อาจจะแบบวาดรูปได้หรืออาจจะอะไรได้หนูรู้สึกว่าแบบคำว่าแบบศิลปินของไทยอ่ะมันถูกจำกัด
อืม
อืม
ไว้แบบ อยู่แค่เนี้ย
แค่เป็นนักร้อง
เป็นนักร้องเป็นนักแสดงจบ
จริง
แต่จริงๆแล้วแบบแล้วคนที่วาดรูปล่ะ NFT ล่ะ
อื
DJ ล่ะ
ม
นักดนตร
คนที่ทำแบบพวกโซฟาท
ี
อืม
ำอาร์ตต่างๆล่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเราก็เสพอะไรแบบนั้นนี่หมายถึงว่าเราแบบอยากจะทำให้มันขยายไปถึงตรงนั้นให้ได้มากที่สุด
ตอนนี้มีศิลปินในค่ายแล้วใช่ไหม
ประมาณ10 คน
10 คน
โอ้ย 10 คนแล้วเหรอ
ต้าเหนิงเจเจต้าเหนิงเจเจต้าเหนิงเจเจวนไป
อ๋อ
นี่รวม
เพิ่มพี่ไปด้วยได้ไหม
ได้
แดน
สนใจ
ได้
เซอร์
พวกพี่ไหม
ได้
รวมแดนเซอร์สัก3
หรือ
ได้
คนได้ไหมครับ
ว่าคนขับรถว่างๆอะไรอย่างนี้นะ
ได้ ได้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 
นะครับผมครับ
นี่สมัครงานแล้วนะ
เดี๋ยวเซ็นเลยเดี๋ยว
เอ้ย
จะเซ็นแล้วเติมไม่เซ็นเลย
เวลาแขกมาพวกเราก็ฝากงานกันประจำมาครับผมช่วงนี้ว่างเหมือนกัน
ใช่ ว่างฮะว่างว่างว่าง
<laughs> แล้วความรับผิดชอบเป็นไงครับมากขึ้นเยอะมากเลย
เหนื่อยไหม
ก็มากขึ้นใช่
วิธีใช้ชีวิตเปลี่ยนไปเลยไหม
ก็เปลี่ยนค่ะหมายถึงว่าปกติเราก็จะโฟกัสแค่ว่างานตัวเองอย่างเดียว
อ่า
แต่เนี้ยมันเป็นงานที่มันแบบรวมคนทั้งบริษัทที่เราต้องแบบดูแลเขาไปด้วยเลย
แต่ดีนะผมว่าเด็กยุคนี้พอมีคนที่จะก้าวขึ้นมาทำอะไรแบบนี้
ใจเลยอ่ะ
อืม
เป็น passion ที่ หลายคนน้อยคนมากที่จะกล้าขึ้นมาทำ
ซึ่งถ้าเราจริงๆเราอายุเท่านี้เรายังรู้สึกว่าเราไม่กล้ามาทำเลย
จริงจริง
เราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
นี่20เท่าไหร่
25ค่ะ
25พี่เพิ่งเล่นละครเรื่องแรกเอง
25แก้เบญจเพสอยู่หรือเปล่า
ไหว้พระอยู่พวก
เฮ้ยอย่าเข้าเรื่องนี้นะ
เขาบอกให้ปัดออก
ฮะ
<laughs> ไม่คุณอย่าว่าพวกนี้นะ
อย่าเข้าเรื่องนี้กับพวกเรานะ
คนนี้
อ๋อ
ก็แก้เป็นจเพศอยู่นะ
อ๋อ ช่วงนี้ตัวจริงใช่ไหมช่วงนี้ตัว
ตัวจริงนะ
ตัวจริง
จริงนะ
แก้มา
25
อยู่นะ
ตั้งแต่ 19แล้ว
ตัวจริง ใช่คือตั้งแต่รู้สึกว่าเกิดมาแล้วเป็นจเพศเลยรู้สึกว่าแบบมาตลอด
<laughs> เออ เป็นจเพศทุกปี
หมายความว่าเราเนี่ยชอบเรื่องมูเตลู ชอบหรือเปล่า
ด้วยเพราะว่าดวงเราไม่ค่อยดี
อุ้ย
เราเคยไปดูใช่ไหมว่าพื้นดวงเราจริงๆมันเป็นคนพื้นดวงไม่ดี
เปล่าเรารู้สึกได้อะจากสิ่งรอบข้าง
เอาเรารู้สึกไป
เพราะ
ที่แบบ
อ๋อ
ว่าอะไรเรื่องไม่ดีมาเกิดกับเราแต่ไม่เกิดกับคน
ใช่ไม่กับ
อ่
อื่น
คนอื่นเรื่องแปลกๆ
า
อืม
ที่ไม่ควรจะเกิดอ่ะมันจะเกิดกับเราใช่
มันจะคือกับเรา
มันแก้ไม่ได้จริง
หนูเคยเล่าเรื่องหนูไปดำน้ำแล้วปลาฉลามจะกินหนูปะ
เฮ้ย
ฮะ
เล่าให้ฟังหน่อยยังไง
ตอนนั้นหนูไปดำน้ำที่เหมือนมาเลมั้งแล้วก็ลอยตัวอยู่ข้างหน้าในน้ำหมาย
อ่าอ่าอ่า
อืม
ถึงรอดูฉลาม
อ๋ออ่ะ
แล้วหนูก็พับขากอดขาแล้วก็ลอยอยู่
นึกว่าหนูเป็นแมวน้ำบ้างวันเนี้ย
อ่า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 
เออใช่ไหม
ก็ลอยอยู่อย่างนี้แล้วก็ฟินสีดำทุกอย่าง
อ่า
อ่า
สีดำหมดก็ลอยรอสักหนึ่งเห็นฉลามประมาณ2 เมตรกว่า
อุ้ย
ท้องด้วย
อ่า
กำลังแบบ
ว่ายมา
ไล่กำลังไล่ปลาตัวเล็กๆอยู่แล้วก็อู้พักหนึ่งมันหันกลับมาแล้วมันว่ายมาอย่างเงี้ย
อ๋ออ่า
อุ้ย
แล้วเป็นเสียงไอเจอยู่ข้างหลัง แล้วก็ว่ายมาหลบข้างหลัง
อ๋อใช่ในน้ำเสียงในน้ำ
ว่ายมาหลบข้างหลัง
เออเออเออ
โอ้โหเจมึงเก่งมากเลยอ่ะมึงกรีดผ่านอันนี้อ่ะ
ใช่เสียงในน้ำจะเป็นเสียงนี้เพราะว่าอยู่
แล้วมันกรีด
แต่เหนิงเป็นคนรับ
แล้วหนูอยู่ตรงนี้ไอเจอยู่ข้างๆว่ายมาอยู่ข้างหลังแต่คือหนูอะช็อกเพราะว่ามันมาแล้วมันมาเร็วมากอะ
แล้วเจ แล้วเราทำไง แล้ว
อืม
แล้วแบบพอจะถึงหน้าเงี้ยมันเหมือนมันเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ย
ทำไงอ่ะ เป็นคน
อ๋อไม่ใช
วัตถุอะมันตัวใหญ่ว่ะ
่
อ่า
มันใช่แมวน้ำมันก็แบบเหมือนแฉลบออกไป
เออ
โอ้โห
ข้างๆ
เฉียดเลย
โชคดีไม่ไหว
ไอเรื่องนั้นอะไอปลาฉลามไม่เท่าไหร่ไอเจ
<laughs> ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้
ทำไมเป็นคนแบบนี้ พี่ค่อยๆหลบไปอยู่ข้างหลัง โอ้โห
จับเราได้ปะ
ฝากชีวิตได้ไม่ไหว
มึงแบบจับได้ละบัง
คือที่กรีด
กูเลยอย่างชอบ
<laughs> ที่กรีดอ่ะตอนแรกคิดว่าเป็นห่วงหมวย
เออไม่ใช่ให้หนี
ไม่
เปล่ากลั
นะ
กลัว
วฉลาม
อยู่
ล่าสุดเนี่ย
เดี๋ยว
พี่รู้อยู่แล้วว่าเหนิงอ่ะไม่ลบจริง
ใช
พี่รู้
ไ
่
เออ
ว่าเขาก็ต้องใช้แบบทำอาคารซ่อนไว้ก่อนแหละ
ด้ แต่หนูอาคายเรื่อยๆอยู่แล้วนะหมายถึงว่าตั้งแต่ก่อนมีข่าวเนี่ย
ไป
ซึ่งอาคายล่าสุดก่อนมีข่าวเนี่ยประมาณ2 เดือน
อืม
อ๋อแต่เพิ่ง
แบบคือแบบนานมากแล้วอะไรเงี้ย
เขาเพิ่งมาสังเกตกัน
ใช่ใช่น่าจะสังเกตเพราะว่าหนูอ่ะเหมือนเคลียร์ไอ้ highlight story อ่ะ
อ่า เป็นประเด็นขึ้นมานิดนึง
ใช่แต่ว่าอาคายแบบอาคายเรื่อยๆอยู่
เออ
แสดงว่าเจนี่ก็
แล้ว
ก็คือทำผิดเรื่อยๆ
ใช่
<laughs> ผิดเรื่อยๆ
คือถ้าเจลงรูปกับคู่หนูเมื่อไหร่อ่ะให้รู้ไว้เล
ไม่รู้ไว้เลย
ย
<laughs> และเจชอบลงแบบไม่ใส่แคปชั่นนะ
เออ
ก็คือให้ไปเดาเอาเอง
เป็น เหมือนกดสูตรอะว่าแบบวิกดสูตรก่อนทะเลาะแล้วกดสูตรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เป็นวิธีการง้อแบบว่าเจเลอร์
แปลก ใช่
เจเลอร์
แล้วแปลว่ามันได้ผลทุกครั้งเขาถึงทำเรื่อยๆถูกไหม
หลังๆอ่ะ
เฮ้ย ถอนหายใจอ่ะ
เอ้ยถอนหายใจ
<laughs> ยังไงอ่ะ ทำไมเล่าสิ
คือเจอ่ะ
เมื่อกี้มันดูจริงมากเลยอ่ะ
เออ
มันเป็นคนคิดอะไรไม่ออกมันจะทำแต่สิ่งที่มันเคยทำ
แต่มันก็เป็น
เออ
part ความน่ารักของมันไง
ไม่ ก็แสดงว่าเหมือนเคย
เด็กผู้ชายเด็กผู้ชายเธอเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชายใช่
ให้อภัยกับการที่เขาทำแบบนี้เขาเลยคิดว่าอ๋อทำแบบเนี้ยแล้วมันจะโอเคไง
ใช่ใช่ใช่คือหนูเป็นคนแบบเวลาโกรธหนูกดปีดเลยแล้วหนูก็ลงเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูจะเคลียร์ตัวเองเสร็จแล้วถึงว่าอ่ะโกรธมึงไปก็ไม่ได้อะไรแล้วแหละก็คือเท่าเนี้ย
อ่า อืมอืมอ่า
หายดีกว่าไปหาอะไรทำดีกว่า
เดี๋ยวไปเคลียร์ตัวเองดีกว่าอืม
ใช่เพราะหนูจะเป็นสายเคลียร์ตัวเองแล้วพอหายหนูก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันได้ผล
อ่า
อ๋อแต่
อะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆจริงๆ
จริงๆอ่ะไม่เกี่ยวเลยกูเคลียร์ตัวเอง
ไม่เกี่ยวจริงคือหนูจัดการตัวเองใช่
คือเราฮิวตัวเองเราฮิวตัวเองเสร็จแล้วนี่เผื่อเจดูนะ อันนี้รู้ไว้ก่อนนะ
รู้หมดเลยเจอ่ะเดี๋ยวก็ลืมปกติคุยกับเจทุกครั้งว่าตั้งแต่แรกๆเลยว่าเวลา
อืม
ครับ
มีปัญหาอะไรอะต้องพูดเลยแล้วหนูก็จะพูดเลยเพราะว่าหนูจะไม่เก็บไว้
อืมแล้วเขาล่ะครับ
อ่า
เขาก็พูดไม่ค่อยทันหนูบ้างแต่ว่า
<chuckles>
พอหนูแบบอาจจะเย็นแล้วเขาก็จะค่อยพูดแต่ว่าเจจริงๆคนอารมณ์ร้อนมาก
อ่าอ่า
อืม
อืม
เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าหมายถึงว่าหนูก็ร้อนเหมือนกันไง
อืม
เวลามีปัญหาจริงๆอะถ้ามันหนักมากอะหนูจะหายไปก่อน
อืม
เพื่อให้แบบเจนิ่ง
อืม
แต่คือไม่หายโกรธนะ
ครับ
คือรอปล่อย
นี่เขาชอบความอลังการนะครอบครัวนี้
เออ
รอปล่อยรอปล่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คุยกันตลอดว่าถ้ามีปัญหาอะไรอะไม่ว่าไม่พอใจหรือว่าไม่โอเคอะไรต้องพูดเลย
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แล้วก็เคลียร์ว่าไม่
อืม
I ไม่ชอบแบบนี้นะ you ทำแบบนี้ไม่ได้ I รู้สึกไม่โอเคคือหนูบอกหมดเลย
ต้องชัดเจน
ดีนะ
ใช่เพราะหนู
ดีเออชัดเจนมาก
ต้องบอกเพราะ ถ้าเงียบไปอ่ะเดี๋ยวมาระเบิดทีหลัง
ใช่มันสะสมไปอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่
อืม
ออกมาอีกทีมันแก้ไม่ทันแล้ว
มันไม่ healthy
อืม
พื้นฐานเลยอ่ะ เขาเป็นคนคิดน้อยหรือว่าผู้ชายเป็นหมดไปถึงว่าไม่ค่อย detail
อืม
ใช่
แต่เจจะมีความแบบเหมือนเวลาเขาโฟกัสอะเขาจะลืม
ทุกอย่างไปหมดเลย
ทุกอย่างรอบข้างไปเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีบางทีที่เขาแบบไม่ใช่บางทีก็จะเป็นทุกทีที่เขา
ถูกไหม
รายการเราแบบ exclusive มาก
exclusive นะ
เหมือนรายการใส่ฟืนเข้าไป
เออ
exclusive นะ
อะ
เออเออ
เพราะว่าที่อื่นไม่ได้แบบนี้นะแต่คือหนูก็จะรู้แหละว่าเขาเป็นแบบเนี้ยก็คือจะโมโหแต่ว่าก็จะเข้าใจ
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็คือ
เพราะว่ามันแก้ไม่ได้
เออจะบอกมันแก้ไม่ได้
อ่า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 
ปล่อยวางนะคะ
มันก็คือแบบถ้า
อืม
เราเคลียร์ตัวเองได้เร็วที่สุดก็เราก็ happy เร็ว
แต่พี่ว่าเขาก็พยายามแหละเขาก็รู้แหละ
อืม
เขาก็
ว่าจุดนี้เป็น
ใช่
พยายาม
จุด
ใช่
แต่ว่ามัน
ดี
ใช่
ก็จะมีใช่
ของเขาเขาก็เขาคงพยายามแหละ
เขาบอกว่า I รู้นะแต่ว่า I พยายามแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้จริงๆว่ะ
มันต้องใช้เวลาหมวยเจมันก็
อ่า
ใช้มานานเหมือนกันนะพี่เชา
พยายามมากแล้ว ไม่เป็นไรมันต้อง
ก็สุด
ก็สุด
รู้
กด
ก็สุด
กดสูตรเอาไงนะตอนนี้อาจจะกดสูตรไม่ค่อยได้ผลละ
ไม่ค่อยไม่ได้แล้ว
เคยแบบ เห็นเขากดสูตรปุ๊บโมโหกว่าเดิม
โมโหเลยโมโหเลยแต่ว่าเฮ้ยคิดอย่างอื่นไม่ออกแล้วเหรอ
กลายเป็นขยี้เข้าไปอีกแบบ
โมโหกว่าเดิม
ใช่ใช่
อะไรของมึงว่าใช้ทางลัดตลอด
ใช้ทางลัดตลอด
แต่จริงๆเดี๋ยววันหนึ่งน้องก็จะแบบ
นี่ จริง
เข้าใจมากขึ้นแล้วเดี๋ยว
เข้าใจใช่
ใช่ใช่
น่าจะปรับตัวได้
ทั้งคู่หนูคิดว่า
ใช่
อ่า
ทั้งคู่ว่าเหมือนถ้าเราเข้าใจธรรมชาติ
ใช่ทั้งคู่ทั้งคู่ค่ะ
พี่ว่าเนี่ย
เขาว่าเขาเป็นแบบเนี้ย
แบบนี้แล้วอะไรที่เราทำแล้วเขาจะโมโห
อ่า
กวนตีน
อ๋อเราเป็นสายเราสายกวนตีน
เมื่อกี้กล้องเห็นหน้าหมวยเมื่อกี้ไหม
คือหนูอะ ไม่ตั้งใจหรอก
นี่ลงลึกให้เนี่ย
แต่ว่าสไตล์หนูอะแบบทำไมอะไร
อ่า เออเออเออ
แล้วไงอะทำไมอะเฮ้ยแล้วมันไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ไม่คือในหัวไม่มีอะไรแต่แค่แบบแบบแบบอะไรอย่างงี้
แต่ ไม่มีอะไรเลยใช่ใช่
แล้วเขาเป็นยังไงครับหลังจากที่โดนแบบนี้ก็คือกำหมัดเลยฮะกำหมัดสั่นเลยฮะ
เฮ้ยสัตว์แบบ เลยอ่ะ
อืม
มึงไปสอนน้อง
วิธีของพี่พี่จะบอกเจลเลอร์นะครับถ้าทะเลาะกันแล้ว
ฮะ
ถ้าลงรูปไปแล้วเนี่ยมัน
ไปทางไหนไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้เหรอ
ถ้าไม่จบเขากวนตีนนะ นี่ฮะขัดฉากฮะลำครับ จริงๆพี่ลำ
<laughs> มันลำจริงๆนะมันลำอย่างนี้เลยนะ
จริงเหรอให้เขาตกใจไปเลยปะ
เขางงดิ
ไม่ของพี่คือให้ลำเพราะว่าเป็นการลำแก้บน เป็นการลำให้เขาเย็น โกรธอยู่แม่งหายเลย
ไม่ถือว่ามันคือการพลิกสถานการณ์ให้เขาตกใจไง
ใช่ไหมพี่ก็ปั่นไปเรื่อยอะพี่ก็แบบว่าบางทีหนุมานก็เกามาเลยบางทีแล้วแต่อารมณ์
อืม เออ แต่เวลาหนูเป็นอย่างเงี้ยเจมันโมโหไงพี่บอกอะไรอะทำไมอะทำไมอะทำไมอะ
เอามันลงไม่ได้ใช่ไหม
เจโมโห มันไม่ลง
หรือเราจะพลิกสถานการณ์เราลองลำให้เขาดูไหมกวนส้นตีนแบบลำ
โกรธกว่าเดิม
<laughs> ทุบกำแพง
ไม่พี่จูเข้าใจปะ
ลำอยู่ อื้อ
หน้าพี่จูอะมันหน้าพี่จูมันน่าเอ็นดูไหมแต่หน้าหนูอะแค่แบบ
โอ้โห
ใช่ปะมันดูแล้วอะ
บ้านนี้เขาชอบความอลังการนะ
เออนั่นสิผม
ไม่
ระเบิดกับน้ำมันอะ
ว่าอลังการนะ
แต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันอย่างนั้นบ่อยปกติจะแบบแค่บอกว่าเฮ้ยอยู่ทำอันนี้ไอไม่โอเคอะไร
แต่เดี๋ยวนี้ก็ซอฟต์ลงแล้ว
จริงๆผมว่าเขา
อุ้ยอันนี้ซอฟต์ลง
ค่อยๆ
ไม่ทะเลาะ
มาก
โตมาด้วยกัน
กันหรอกมันนิดหน่อย
ใช่
ใช่ใช่
คู่รักมันลิ้นกับฟันฮะต้อง
ใช่
มีอยู่แล้ว
เจอกันแบบปกติอยู่แล้ว
และไอ้คู่นี้มันกวนกันน่ะมันกวนสนุกไง
สนุก
ต่างคนต่างกวนน่ะ
อ่า
แล้วคนดู
แล้วมันก็ใส่กันใส่กันใส่กัน
สนุกมากเหมือนเชียร์มวยอ่ะ
ใส่กันมันเพลิน
แต่ว่าอะไรอย่างนั้นจะไม่ทะเลาะกันนะคะแต่ว่าทะเลาะกัน
แล้วเราชอบเจเจที่อะไรอ่ะ
มันตลกนะไอเจมันตลกมันเป็นคนตลกใช่
เออเขาเป็นคนตลกใช่ไหม
อยู่ด้วยเราเฮฮา
ลึกๆคือเขาก็ทำสร้างเสียงหัวเราะ
ใช่
ใช
ให้เราแหละใช่
่
ใช่
หมายถึงว่าอ่ะแล้วความดีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบประทับใจแบบว่าอ่ะเช่นเราคบกันมาหลายๆปีอ่ะเรา
ไหม อืม
อืม
รู้สึกว่าเออข้อดีเลยนะของเจอ่ะ ที่เราแบบประทับใจคืออะไร
เรา
เฮ้ยทำไมคิด
ทำไมมัน
คิดนาน
นานอ่ะ
ยากอ่ะ
คิดนานขนาดนั้นเลย
คิดนานเกิน
คือจริงๆหนูว่ามันก็แบบมวลรวมๆอะค่ะหมายถึงว่าไม่ได้มีอะคือรู้สึกว่าทั้งหนูและเจไม่ได้มีอะไรแบบดีสุดหรือไม่ดีสุด
อืม
อืม
อะคือมันแล้วแต่เรื่องแล้วแต่สถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าพอเป็นมูดรวมๆอะมันผู้เชิญพูกันแบบโอเคมันหวังดีต่อกันมันแบบ
อืม อืม
อืม
อืม
สนับสนุนกันบ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือมันเป็นมูดรวมๆอะ
เป็นความผูกพันที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่
อืม
ใช่ใช่
แรกแล้วยิ่ง
คือเหมือนพอโตแล้วมันไม่มีอะไรที่แบบ
อ่าใช่เข้าใจ
เออ
จะไปคิดอย่างนั้นเลยอะ
มันก็ยิ่งแบบพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะความสัมพันธ์มันก็ผูกพันแหละ
แล้ว
รู้สึกแก่เลยเดี๋ยวตอนเนี้ย
ผมว่า
ไม่คือมันเรียกแก่ไม่ได้หมวยเพราะว่าของหนึ่งอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะถ้านับกันการที่รู้จักกันนะ6-7 ปีแล้วนะ7
อ่า
ใช่
ปีอะตีไป7 ปีเพราะ
อืม
7-8 ปี
ฉะนั้น เขาเติบโตมาด้วยกันเรียนรู้มาด้วยกันแล้ว
ใช
ไม่มันผ่านช่วง
่
ก็เข้าใจช่วงชีวิตช่วงเวลาช่วงความคิดต่างๆมาด้วยกัน
ของแบบทำงานด้วย อืม
อืม
มันคือความผูกพันด้วยแล้วก็เป็นความรักด้วยเพราะฉะนั้นมันอาจจะลงไปในความรู้สึกจริงๆไปแล้ว
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ไป
พี่เพเหรอ พี่พีอะคล้ายพี่เชามากเลยนะ
เฮ้อ
เป็นคนแบบ take care คนอะเป็นคนเหมือนชอบ take care คนแล้วก็แบบ detail อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราจะหาไม่ได้จากแบบผู้ชาย ส่วนมากอะแต่พี่เชาเป็นคนเก็บ detail พีพีเหมือนกันค่ะคนชอบดูแลคน
ก็คือคำว่าชาว
ใส่ เอ้ยเอาเหรอเอาเหรอ
เออ
เราลอง
ได้ปะ
เรา เออได้ปะ
เบล
เอาไงเราเล่าเรื่องล่าสุดได้ปะ
<laughs>
ทำไมอ่ะเล่าสิเล่าเลย
เมื่อกี้อะ
ล่าสุดตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยเบลอยู่ในระหว่างช่วงกักตัวใช่ป่ะคะเนี่ยคือผ่านไป2 วันเมื่อเช้าไลน์มาว่าแบบเฮ้ยมึงแบบช่วงนี้เราไม่ค่อยได้คุยกันเลยอ่ะแบบมึงมีอะไรไม่โอเคกับกูอ่ะบอกได้นะแบบกูทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเบล2 วันเองเพิ่งกักตัวไป2 วันก็คือฟุ้งซ่านไม่ไหวแต่
อยู่ๆคิดว่าเพื่อนอ่ะ
เหงา
เพื่อนเลิกคบ
จะไม่โอเคกับตัวเอง
ไม่โอเค
เพื่อนจะเลิกคบ
แต่คือเพิ่งเจอกันไม่เท่าไหร่เองแล้วก็ไลน์มาก็ไอเบลมึงเอาละ
เออ เออ
2 วันอ่ะก็เหงาแหละอยู่แต่บ้านอยู่แต่ห้อง
2 วัน คิดดูดิ เหลืออีกตั้ง10 กว่าวันนะหนูจะทำยังไงอะ
คือรู้สึกว่า
กูชอบจริงๆอ่ะให้
ตอนฟังเรื่องเนี้ย
อันนิยาม
นิยามหนึ่งคำ
เบลหน่อย
เออค่ะ
เออ ชัดชัดมาก
เบลร้องไห้แล้วนะตอนนี้ ให้คำนิยามเขาว่าไงครับ
นักกินค่ะ
อุ้ย
ไม่เหรอทำไมอ่ะ
โอ้ยจริงยังไงฮะเล่าหน่อย
กับแบบเป็นคนที่รู้ร้านอร่อยเยอะมากเวลาแบบจะไปเที่ยวที่ไหนกันอะกับเป็นคนหาร้านอาหารว่าแบบจังหวัดนี้ต้องกินอะไรแล้วก็โทรจอง
โอ
เฮ้ยโอ้โห
โอ
ใช่
้
้สาย research
เนี่ยคนแบบ
จัดแจงด้วย
จริง
นี้ต้องมีเอาไว้ใน
ต้องมีไว้ใน
ต้องมีใน
เธอต้องมีประจำ
กลุ่ม
กลุ่มใช่
กลุ่มนะ
เออ
เราต้องชวนกลับมากินข้าวบ้างนะ
daddy นะมีความเป็น daddy นะเออ
จริง
เออ
แต่ว่าปัญหา
ไปฮะ
คนต่อไป
อย่างอื่นก็คือไม่ได้เลยนะนอกจากเรื่องนี้
เหรอได้แต่กินเหรอ
อ่ะ ได้แค่เรื่องนี้ฮะ
ล่าสุดที่ไปเที่ยว เท้าเป็นแผลเพราะไปผ่าแบบตาปลามา
อ่า
อ่า
ผ่าสองข้างพร้อมกัน
อุ้ย
ก็คือไม่ได้ plan เลยว่าจะต้องเดิน
มาปะใช่ แล้วเดินไม่ได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเดินคือล่ม
ก็อย่าง
โอ้เหรอ
เงี้ย
แล้วเพื่อนก็ต้องแบกทุกอย่างแต่ว่าอยากไปทะเลกับเพื่อนก็คือ
ไม่ได้นึกไว้ไง
ไม่มีใครได้ลงทะเลเลยเพราะว่ากลับลงไม่ได้
อ๋อที่หมวยเพิ่งไปกันมา
ใช่ต้องไปรับที่บ้านด้วย
ยังไงครับ
เหมือนไปเจอกันตอนที่ไปทำงานงานหนึ่งที่ต่างประเทศมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เราหนูกับพี่เจ๊ต่างรู้จักเหมือนกัน
เป็นประจำเป็น
ครับ
ใช
อ่า
mutual friend mutual friend
่ก็ เลย แบบเหมือนว่าอ๋อรู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็ทักเราในลิฟต์ตอนนั้นกลัวมาก
อ่า
เพราะแบบว่าเฮ้ยเขาคือแบบ
Girl
เบอร์นี้
อ่าอ่า
เออ
Generation
อ่า
เจสสิก้าแล้วด้วยความที่เขาอะเป็นคนที่หน้านิ่งอะแล้วเขาจะแบบหน้าดุ
เขามีฉายา
นิดนึง
เขาเป็นจิ้งหรีดน้ำแข็ง
อ่า
แล้วหนูอยู่ในลิฟต์กับเขาเลยว่ากลัวมากหนูก็เลยยืนหันหลังให้เขา
อุ้ย
เพราะว่าหนูทำอะไรไม่ถูก
หันหลังงี้
หนูก็ยืน
เราก็
เลยเหรอ
อย่างนี้
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะปะทะแล้วจะทักยังไ
อ่าอ่า
ใช่
อ่าอ่า
ง
หนูรู้สึกกลัวนิดนึง
อ่าอ่า
เฉยแล้วเขาก็ทักมาก่อนว่าแบบ Hi baby อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้น
โอ้
อืมก็เลยเป็น
ก็เลยเริ่ม
ใช
แต่คือตรงนั้
รู้จัก
่
นนะเขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเพื่อนของกันและกันถูกไหม
กัน
ต่างคนต่างรู้คิดว่า
อ๋อโอเค
อ่า
แล้วทุกวันนี้ก็ยังได้ contact กันอยู่ไหม
เรื่องคุยปกติค่ะ
เห็นบอกไปโผล่ในร็อกในอะไรของเขาด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าล่าสุดไปเกาหลีมาแล้วก็เหมือนไปเจอกัน
นิยามเจสสิก้าสัก
อ่
หนึ่งคำ
น่ารักหนูแบบคุยกับพี่เจฟแบบเยอะมากเรื่องชีวิตการทำงานส่วนตัวความรักคุยหมดเลย
แล้วเดี๋ยวตอนเนี้ย หนึ่งกำลังจะมีผลงานอะไรบ้าง
ค่ะตอนนี้ก็ถ่ายซีรีส์ Good Old Day อยู่ค่ะกับไบร์ท
อืม
รอติดตามรอติดตามพวกพี่รอติดตามอยู่แล้วหมวย
ก็ นะพี่ FC
ทั้งเรื่องการงานและเรื่องส่วนตัว
โอเคโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวจองร้านอาหารเลยดีกว่า
ครับ <laughs> เรื่องส่วนตัวนี้ยิ่งติดตามเลย
ถึงแม้ว่าพี่จะไม่เจอหนึ่งพี่ก็ติดตามข่าวของหนึ่งอยู่เรื่อยๆ
ได้เดี๋ยวต่อไปหนูส่งเสียงไปดีกว่าว่าเฮียพัท
จากรอบๆตัว
เออ
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ชัดเลย
ยังไงหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รู้จักหนึ่งมากขึ้นเพราะว่าคงไม่มีใคร
ครับ
ล้วงลึกพวกเรา
<laughs>
ล้วงลึกหนึ่งได้เท่าพวกเราอีกแล้ว
อ่า
ขอบคุณนะครับไว้เจอกันใหม่เทปหน้าครั
โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
บสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แต่เราก็เดินออกมาก็ลืม
อย่างปีที่แล้วอ่ะที่ดูมาทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลอะจำได้แค่ว่าสีเขียวดีแค่นั้น
อืม ฮะ
ก็จะใส่แต่สีเขียวเลย
ก็เลยเอาสีเขียวเป็นมงคลล่ะ
เออ ใช่ก็เลยสีเขียวตลอดเพราะชอบสีเขียวอยู่แล้วไงก็เลยแบบโอ
อืม
อ๋
โอเค
เคหนูว่าจำว่าสีเขียวดีมา2
อ
ปีแล้วแต่หนูไม่รู้ว่าปีนี้สีอะไรดีกับหนู กวนตีน
เมื่อกี้กล้องเห็นหน้าหมวยไหมเมื่อกี้มา
คือหนูอ่ะ เราเบรกก่อนได้ไหม
<laughs>